นี่มาถึงแล้วค่ะ ร้านลูกหมู3ตัว
ไปดูดิ
อูดอูดก็มาถึงแล้วนะคะ เป็นร้านในเครือของนิทาน 3 เรื่องนะเราเคยไป
ท่านผู้ชมครับ หันมาหน่อย
ร้านหนูน้อยหมวกแดงแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาที่ร้านลูกหมู3ตัวบ้าง อ๋อ นี่หมู3ตัวนี่
ไหนกี่ตัว นี่อะไรลูกดัสสันเหรอ
โอ้โห นี่คุณพ่อชอบมุมนี้เป็นพิเศษนะครับ
ดัสสัน ดัสสันนี่ดูดัสสันหน่อย
ดัตสัน 1,300 โอ้โห โอ้พอเดินเข้ามานิดนึงนะ ก็จะเจอ หมู3ตัวนี่
หมูใช่ไหมครับหมูน่ารักไหมลูก น่ารัก
อูดอูด อูดอูด เดินเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเจอเล้าไก่นะคะ ไก่
อันนี้ไก่ชนเดี๋ยวเขา
เห็นหมูยังลูกไปดูเต่าลูก
ดูเต่ามีเต่าด้วยเหรอ
เต่าตรงไหนคะ ร้านอาหารอยู่ข้างในเนาะ อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นบ่อทรายนี่ต้องให้เย็นๆก่อนนะ
ห่านนะชมห่านดูห่านนี่ห่านนี่ โอ้ยุงปัดยุงนี่ปัดยุง
นี่เราอยู่ตรงกลางเลยของร้านนะคะ
ไปดูห่านกันปะห่านมาดูนะลูกต้องระวัง
เราไปดูห่านก่อน
โอ้สนุกเลยเดินเหยียบเนี้ยนั่งจำชาติ
โอ้โห ห่านตัวใหญ่มากเลย
ดุนะระวังนะห่านเขาดุ
พ่อบอกห่านดุ มาให้เราถ่ายก่อน มาให้น่าชื่นชมดูก่อน อย่าเพิ่งไปนะ
ห่านนี่ดุกว่าหมาอีกนะแม่
มาให้อาหารปลากันสักหน่อย นี่ครับ ปลาเยอะเลย
เข้าไปครับ
มีปลาอะไรบ้างครับ น่าชื่นชม นี่เขาบอกนี่ครับ ปลาแรด ปลาตะเพียน ปลาเสือพ่นน้ำ ปลาทับทิม
ไปครับ
ปลาช่อน เดินเข้าไปกันต่อค่ะ ก็เหมือนเข้าไปในสวนนะคะ ตรงนี้ มีเรือ มี ร่องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนร้านอาหารกันดีกว่า นี่มาตรงไหนครับเนี่ย น่าชื่นชมพาคุณแม่มาตรงไหนเนี่ย โห
พามาเด็กของราคาครับ
อ๋อนี่เราเดินอยู่ตรงกลางท้องร่องนะคะเนี่ย
นะไม่กลัวหรอลูก โอ้ไม่กลัวนะ
มุมให้นั่งเล่นนะ ข้างนอกเยอะแยะเลย นี่นั่งชมดูเต่า อุ้ยเต่าเดินมาหาแล้วนี่ ไหนเต่า เห็นเต่าไหมครับ
นายเห็นอีกัวน่ายัง
ยังไม่เห็นอีกัวน่าเลย
ตัวยาวกว่าพ่ออีก
ไหนคุณพ่อชอบอีกัวน่า เดี๋ยวไปดูหน่อย
พ่อไม่ชอบ
อ๋อคุณพ่อไม่ชอบ โอ้โห นิ่งเลย นิ่งเลย
Now I'm the king of the swingers, oh, the jungle VIP. I've reached the top and had to stop, and that's what's bothering me. I want to be a man, man cub, and stroll right into town and be just like the other men. I'm tired of mucking around. Oh, Scooby-Doo.
ทานข้าวกันก่อน วันนี้น่าชื่นชม มีน้องฟู่มาทานข้าวด้วย
เอาเนี่ยครับ
ไหนน่าชมกินอะไรอ่ะ
ผมก็เลยว่ามันมีทางเดียวคงต้องลงขายในเว็บแบบที่พี่ว่า
อ่ะ
200,000 โลนี่กี่ปีเอง
นี่อ่ะ
4 ปีกว่า
กินน้ำ
มาก
กินน้ำ กินน้ำ กินน้ำก่อน เดี๋ยวค่อยกินโกโก้
ก็ติดตรงแค่ว่าเลขไมล์มันเยอะแค่นั้นแหละครับใช้งานมาก
สวัสดีครับท่านผู้ชม
ครับใช้
น่าชมร้องเพลงมั่งร้องเพลง He's the one ไหนไหน the อะไร the อะไร
The อะไรลูก The wheel on the bus go round and round round and round round and round.
หมายถึงว่าแนะนำให้เรามาลงรถก่อน ถ้าผ่านเขาคือเขาต้อง ให้เต็ม
The wheel on the bus go round
มันก็จะ ลงไป
โอ้โห มีตบตามจังหวะด้วย
to the
โอ้ว้าว เก่งเก่ง
โอเคครับ เอาอีกครับ
ก็แป๊บเดียวประมาณ2-3 ชั่วโมงก็
กินอิ่มแล้วใช่ไหมอิ่มแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ
พ่อโอ๋งก็ไปกินกาแฟไปเที่ยวเล่น
บายบายเย
อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ
้
ทางไหนครับ
ทางไหนลูก
ทางนี้ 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 ใช่แล้ว
โอเค
สนุกไหมครับเนี่ย สนุกนะคะ มาที่ The Three Little Pigs นะคะ อยู่แถวสามพราน มากันได้เลย อ้าว เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อ ไปกินข้าวนะ